สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่channel ของผิงนะคะ กับช่อง LerPinGStyle นะคะ วันนี้ค่ะเป็น Makeup tutorial ค่ะ ก็เป็นลุคนี้นะคะ ก็แบบใสๆ ดูแบบแบ๊วๆนะคะ จริงๆอะผิง create ลุคนี้ขึ้นมา เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจจากกลีบดอกบัว ที่เป็นสีชมพูนะคะคิดว่าเป็นบัวหลวงนะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พิงรู้สึกว่า brush ของ Milani ที่ชื่อว่าสี Bella bellini เนี่ยคือมันค่อนข้างจะ พิงรู้สึกมันใช้ยากสำหรับผิงนะ เพราะว่าเป็น glitter สีทอง ผิงก็เลย create ลุคนี้ขึ้นมาเพื่อให้ไปได้กับ brush นะคะ create ขึ้นมาเพราะ brush แล้วก็แรงบันดาลใจของกลีบบัวสำหรับลุคนี้จะออกมาได้ยังไงไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะ แต่งหน้ากันเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือสูตรเดิม ก็คือว่าผิงใช้รองพื้น Guerlain ป้าย RCMA เป็นตัวเซตแล้วก็คิ้วสาม step นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่า ผิงเตรียมผิวยังไงเขียนคิ้วยังไง ก็เดี๋ยวจะไปดูที่คลิปนี้เนาะก็จะมีการสาธิตไว้นะคะ แล้วก็มาแต่งต่อกันเลยดีกว่านะ ก็จะเริ่มที่วันนี้นะคะจะใช้ shade and shade บวก Light จาก Kat Von D ตัวนี้นะคะ ในการ contour หน้านะ ก็จะเริ่มเหมือนเดิมค่ะจมูสันจมูกแล้วก็กระบอกตาค่ะ สีเดิมค่ะ สี Subconscious แต่งตากันเลยดีกว่า ก็จะเริ่มจากการใช้สี Sweet Toffee สีนี้นะคะ ลงไปที่ด้านล่าง ลงไปที่ข้างหลังตาทำเหมือนแบบว่า Sweet Toffee เนี่ยเป็นเงาของเรา พอเริ่มส้มแบบนี้นะ ก็สูตรเดิมเหมือนเดิมก็คือใช้นิ้วค่ะ แตะสี Sugar Strawberry สีนี้ จะวิบวับแวววาวมาก นี่นะ แล้วเดี๋ยวพิงจะเติมความน้ำตาลลงไปสักหน่อยนะคะ ด้วยใน palette นี้แหละในมือง่ายๆดี เอาสีเข้มสุดเนี่ยแหละ ฟับเข้าให้ ที่หางตานิดนึง อุ๊ร่วงเยอะ เกลี่ยให้เข้ากันค่ะ แล้วก็แตะสีที่ขาวที่สุดนะคะ สีนี้ แล้วก็ คิ้วนิดนึง โอ้โห ขาวเวอร์ ใช้แคทวันนี้ค่อนข้างระวังนะคะ เป็นผงอยู่ เขียน liner แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ พิงจะ tight line ก่อนนะ ก็ตัวเดิมค่ะ Maybelline Long Lasting Drama Gel ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าใครอยากได้ความหวานกว่านี้ แนะนำให้ใช้ liner สีน้ำตาลดิพิงไม่มีนะคะ มีแต่สีดำ โอเค tight line กันก่อน เขียน liner ต่อค่ะ คือจริงๆหยุดแค่นี้ก็ได้นะ แต่ผิงเห็นว่ามันแบบมันไม่เรียบ โอเค เอาแค่นี้พอใสๆ ปัดมาสคาร่าค่ะ ตัวเดิมค่ะ Heroine Make ใครอยากได้ความแบวเพิ่มก็ติดขนตาปลอมนะคะ ถ้าลุคนี้อยากให้ได้ตาดูกลมโตผิงแนะนำให้ติดขนตาปลอมที่หัวสั้นหางสั้นแล้วตรงกลางยาวๆนะ ตาจะได้ดูกลมโตนะคะ เพิ่มความแบว ปัดแก้มค่ะด้วยเมลานี่สี Bella bellini ค่ะ ทาลิปต่อค่ะวันนี้ค่ะตัวเดิมค่ะ Super Cindy นะคะ ทากับกล้องเลย เฉดหน้าค่ะครั้งสุดท้าย ก็เก็บกรอบหน้านะคะ ตัวเดิมค่ะที่ contour ตอนแรก ปัดไฮไลท์กันนะคะ Tartish Pro Glow ค่ะ สี จำชื่อสีไม่ได้ แต่คือ สีขาวแบบนี้นะ อุ๊ลืมว่าหน้ามีไฮไลท์อยู่แล้วแบบปัดเพิ่มอีก เพิ่มความ glow เข้าไป อุ๊ยลืม จบด้วย MAC Fix Plus ค่ะ ลุคนี้เป็นอันเสร็จ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้า Makeup Tutorial นะคะ Makeup Tutorial ลุคนี้แล้วก็คือว่าผิวรู้สึกว่ามันทำตามกันได้ไม่ยากใช้อายแชโดว์เนี่ยใช้แค่สองสีเอง แล้วก็อัพบวกบวกอีกสีหนึ่งก็ได้เพราะใช้สี shading ใช้ของไม่เยอะ แล้วก็ผิงคิดว่าเหมือนเดิมอ่ะเป็นสีที่ คือมักจะติดมากับ palette อยู่แล้วนะคะ ก็ลองทำตามดูเนาะลุคใสๆในลุคนี้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ผิงไป สำหรับวันนี้ผิงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย